ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธาน อู่ทองเกตทะลุซุ้ม เป็นบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์ ปลูกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง สร้างที่วัดระฆังสร้างในปีพ.ศ. 2408 นะครับ เป็นพระที่สร้างในพิธีใหญ่นะครับ ที่สร้างที่วัดระฆัง แล้วสร้างหลายพิมพ์นะครับ หลายพิมพ์ แล้วก็มีหลายพิมพ์ แล้วก็มีช่างหลวง10 หมู่ก็คือมีหลวงวิจิตรนฤมลหลวง ถ้าเป็นองค์นี้ก็เป็นหลวงสิทธิการโยธารักษ์หลวง แล้วก็มีหลวงวิจารณ์เจรไนยด้วยนะครับ ในยุคนี้มีหลวงวิจารณ์ด้วยนะครับ แล้วก็มีหลวง แล้วมีหลายๆท่านนะครับ พระพิมพ์นี้ก็คือมีสร้างกันมีหลายพิมพ์มากครับ หลายพิมพ์นะครับ แล้วพิมพ์หนึ่งก็มีหลายบล็อกแม่พิมพ์ด้วยนะครับ เป็นใช้มือแกะล้วนๆนะครับ ใช้มือแกะล้วนๆนะครับ และส่วนผสมก็มีข้าวสุกกล้วย แล้วก็ปูนเปลือกหอย แล้วก็มีปูนหินภูเขาผสมด้วยนะครับ ในยุคนี้ครับสร้างใน2ปี ในปีพ.ศ. 2408 เนี่ยมีได้เปลี่ยนแปลงคือใช้น้ำมันตังอิ้วนะครับนั่นได้มาส่วนผสมนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมอีกมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีผงพุทธคุณท่าน แล้วก็มีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ แล้วก็มีแร่ธาตุกายสิทธิ์มี แล้วก็มีเศษผ้าหักแตกพระกำแพงนะครับ มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างนะครับ พระนี้เป็นพิมพ์ที่สวยงามนะครับ คือเก่าแบบธรรมชาตินะครับ ดูครับ พิมพ์นี้จะแปลกกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์พระประธานอู่ทองเจ็ดทะลุซุ้มนะครับ ดูพิมพ์พระประธานก็จะมีเส้นนิสินะนะครับ เส้นนิสินะ แล้วก็อยู่ในยุคการเปลี่ยนแปลงของเนื้อผ้าส่วนผสมของจากน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งมาเป็นน้ำมันตังอิ้วนะครับเนี่ยครับคือชุดนี้ครับก็คือเนื้อผ้าก็จะยังไม่ลงตัวนะครับ ยังไม่ลงตัวนะครับ แล้วก็ดูพระเกศท่านนะครับ พระเกศท่านจะแหลมคมนะครับ ทรงกลวยแล้วคมเล็กๆนะครับ แล้วทะลุเลยนะครับ ทะลุออกไปเลยนะครับ ทะลุออกไปนอกซุ้มนะครับ นอกซุ้มนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ปลายนี่ครับ เห็นไหมครับ นะครับ คือแหลมคมนะครับ อันนี้คือไม่ได้พลาดนะครับ ไม่ได้พลาดคือทะลุมาโผล่ด้านบนนะครับ นะครับ ผมจะเห็นไหมครับ นี่โผล่ด้านบนนะครับ เห็นไหมติ่มๆนี่ครับ โผล่ด้านบนนะครับ คือคมมากครับ เป็นคมมาก พิมพ์นี้ครับ พิมพ์นี้แต่องค์นี้คือจะมีการก่อนนะครับ กัดกร่อนแบบธรรมชาตินะครับ คือเก่ากัดกร่อนนะครับ คือหลุดลุ่ยนะครับ เพราะพระองค์ไหนที่ผสมกล้วยเยอะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีรอยนะครับนี่ครับ รอย รอยเซาะแต่งพิมพ์นะครับด้วยสิวนะครับเห็นไหมครับจะสูงๆนะครับเห็นไหมครับนี่คือเป็นลักษณะของพระคือแกะด้วยมือครับเห็นไหมครับนี่ลักษณะของแกะด้วยมือซูมที่จอทีวีก็ได้นะครับจอมือถือท่านนะครับจะมีการเหี่ยวหดหลักธรรมชาตินะครับดูการเซาะนี่คือพระสมเด็จคลังจะมีการล่องจะเป็นธรรมชาติครับเลาะซ่อง คือการเซาะล่องคือแกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับแต่งบล็อกแม่พิมพ์จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับดูไว้นะครับ คือจะไม่เรียบนะครับจะไม่เรียบนี่คือจากธรรมชาตินะครับจากไม่ธรรมชาติดูไว้เถอะครับนี่คือเราต้องสังเกตสังการให้มากๆครับคือพระสมเด็จคลังถ้าเป็นบล็อกโรงงานบล็อกอุตสาหกรรมบล็อกรุ่นใหม่ๆนะครับเขาจะออกมาสวยเรียบนะครับเป็นนี่คือแบบบล็อกธรรมชาติดูครับมีเป็นขั้นเป็นตอนอยู่นะครับคือเป็นหลักธรรมชาตินะครับคือหลักธรรมชาติที่เรา เอาให้ดูคือให้ดูหลักธรรมชาติคือใช้มือนะครับสมัยก่อนมือล้วนๆนะครับดูครับดู จะเป็นลักษณะธรรมชาตินะครับดูครับทั้งหมดนี่ครับทั้งหมดเลยนะครับดูครับ นี่ครับเป็นหลักธรรมชาติวิธีการดูพระสมเด็จคลังนะครับพื้นฐานการดูแล้วก็ต่อมาดูการเวลาคือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับการเปลี่ยนแปลงกายภาพคือพวกมวลสารเนื้อพระเหี่ยวหดย่นมีรอยมีร้าวมีลานมีร้าวมีหลุมมีบ่อมีการเสื่อมสภาพทิ้งหลุมทิ้งบ่อแล้วก็มีแคลไซต์งอกตกผลึกนะครับนี่คือการเวลาแล้วก็สีก็เกิดจากธรรมชาติของ คือตกผลึกขึ้นมาจากเนื้อพระคือการพระเขาเหี่ยวหดลงไปก็ขับความชื้นออกมาแล้วก็ตกผลึกนะครับด้วยผสมผสานกับแคลไซต์นะครับคือแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับผสมผสานกันนะครับนี่คือวิธีการดูพื้นฐานการดูนะครับ คือการเล่าทุกอย่างก็คือเราแค่ดูแค่ฟังแต่เราพยายามดูจากความเป็นจริงนะครับดูด้วยตาเราครับดูจากเกิดธรรมชาตินะครับนี่ครับข้างหลังลานนะครับลานพอลานเสร็จก็ต้องมีแคลไซต์งอกทับไหมครับนี่ครับงอกนะครับมีแคลไซต์ครับทุกจุดมีแคลไซต์หมดนะครับแคลไซต์หมดครับไหมครับแคลไซต์หมดเลยครับนี่ครับแล้วก็มีจุดๆนะครับนี่ครับแคลไซต์ขึ้นมาหมดนะครับนี่ครับแล้วมีมวลสารนะครับเดี๋ยวจะลง scope ให้ดูนะครับนี่ครับนี่แคลไซต์งอกขึ้นมาครับเป็นหลักธรรมชาติจะลานจะล้าวยังไงก็ต้องมีแคลไซต์งอกทับมาครับคือการเวลายุบมากกว่า156ปีจะเป็นลักษณะนี้ครับพระสร้างปีพ.ศ. 2408 นะครับพ.ศ. 2408 นี่ก็มีอายุมากกว่า156 ปีแล้วนะครับประมาณ156 ปีนะครับ ปีพ.ศ. 2408 นะครับใช่ครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูการเหี่ยวหดธรรมชาติสวยครับองค์นี้ครับ นะครับพระนี่ก็คือมีการกัดกร่อนจากเสื่อมสภาพจาก ด้วยตัวเองนะครับไม่ใช่เอาไป ใช้น้ำยานะครับคือธรรมชาตินะครับธรรมชาติไม่ได้ไป กัดกร่อนด้วยเดินไอ้พวกฝีมือมนุษย์คือใช้น้ำยาเคมีกัดนะครับเขากร่อนด้วยหลักธรรมชาติดูครับท่านดูขอบนี่ครับไหมครับขอบสิวแต่งพิมพ์นะครับดูไว้ครับ นี่ครับดูไว้ครับเอกลักษณ์ครับเนี่ยดูไว้ครับเป็นหลักธรรมชาติสมัยก่อนนะครับเขาใช้มือล้วนๆนะครับดูครับดูไว้ครับ นะครับเดี๋ยวจะขยายสโคปให้ดูนะครับ ครับลงนี้ก็ต้องการให้อยากให้ FC ได้เห็นของแท้ๆนะครับว่าถ้าของเก่าเก่าจากธรรมชาติเขาเก่าแบบไหนครับนี่คือเก่าจากธรรมชาติครับคือเหี่ยวหดแห้ง เหี่ยวเสื่อมสภาพด้วยหลักธรรมชาติครับเป็นด้วยของตัวเองนะครับคือไม่ได้ด้วยฝีมนุษย์ที่ต้องใช้น้ำยามากัดมาก่อนนะครับ นี่คือหลักธรรมชาติของพระสมเด็จวัดระฆังที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเดี๋ยว ผมจะดูครับเห็นไหมครับ นี่ครับก็จะมีรอยสิวนะครับแล้วรอยสิวก็จะมีพวกแคลไซต์ทับถมไปหมดแล้วครับเห็นไหมครับนี่ครับขอบจะสูงอย่างนี้ครับพระสมเด็จวัดระฆังครับ นี่ครับจะมีทั้งหมดนะครับนี่ครับมีขอบมีรอยขอบธรรมชาตินะครับคือแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระด้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ คือเป็นหลักธรรมชาตินะครับจะมีการงอกตัวนะครับงอกตัวแล้วก็ในเนื้อพระ ถ้าส่วนผสมของกล้วยเยอะสมัยก่อนเขาตำยังไม่ละเอียดเขาก็จะมีการหลุดลุ่ยออกไปเสื่อมสภาพแล้วก็จะมีการงอกตัวขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับมีการงอกตัวแล้วเราจะสโคปให้ดูครับเราดูภาพรวมไปก่อนเดี๋ยวพระก็จะมีการเหี่ยวเหมือนคนแก่ครับเหี่ยวแบบนี้ครับเหี่ยวหลักธรรมชาติเป็น คืออะไรทุกอย่างลองดูแบบหลักธรรมชาติไว้ครับแล้วมีการงอกตัวนะครับเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จระฆังนะครับดูไว้ครับนี่ครับคือพวกนี้ฝีมนุษย์ทำไม่ได้ถ้าฝีมนุษย์ถ้าเป็นของมนุษย์ทำก็ต้องเป็นพวกน้ำยาเคมีแล้วเป็นพวกพลาสติกนะครับมาแปะมาวางครับตอนนี้ออกมาแล้วนะครับต้องระวังนะครับเราต้องดูให้เป็นแคลไซต์แคลเซียมคาร์บอเนตหรือแคลไซต์ตกผลึกจับตัวเป็นก้อนนะครับแล้วก็นะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับสวยงามครับดูครับงอกดูเสื่อมสภาพก่อนกินตัวธรรมชาตินะครับคือนี่ครับธรรมชาติเขากินตัวธรรมชาตินะครับดูไว้ครับ นี่ครับ ผมพยายามดูให้ท่านดูด้วยนี่ครับการงอกตัวแบบนี้ครับนะครับหลักธรรมชาตินะครับให้ท่านดูนะครับนี่ครับการงอกตัวแบบนี้ครับนี่คืออย่างพวกเม็ดสีเม็ดอะไรพวกมวลสารพวกนี้เดี๋ยวนี้ของลอกแบบทำได้เหมือนมากครับเพราะผมตรวจเช็คพระวันนี้ก็เจอแล้วครับโอ้โหแบบเหมือนมากครับแบบต้องไม่ชั่งใจต้องตรวจสอบทั้งหลักวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์หลักธรรมชาติอ้างอิงจากธรรมชาติเทียบเคียงและทั้งตรวจสอบด้วยหลักพุทธคุณด้วยครับหลักด้วยญาณพุทธจิตด้วยครับคือต้องเอาทุกอย่างเลยวันนี้ครับเพราะว่าเขาทำได้เหมือนมากครับขนาดเราสโคปแล้วต้องสโคปอีกครับเพราะครับพอตรวจเทียบด้วยเม็ดพลาสติกนะครับเขาเป็นเม็ดพลาสติกทำได้เหมือน สีแบบนี้เหมือนเม็ดพลาสติกมากนะครับเดี๋ยวนี้ครับเหมือนมากนะครับ คือแต่ถ้าเรามีของแท้เราดูประจำเรามีเครื่องกล้องดูขยายด้วย1,600มีกล้องขยายด้วย 1,600x เราจะรู้ทันทีครับแต่ถ้ามีกล้อง 10x เนี่ยจะไม่รู้เลยครับพวกสีแบบนี้ครับก็นวดเป็นพวกแคลไซต์ตกผลึกครับต้องระวังนะครับออกมาแล้วครับชุดใหม่ล่าสุดนี่ครับ พอเราตรวจพระเราจะรู้ทันทีครับพอเราตรวจเรามีความเชี่ยวชาญดูพระเก่ามากกว่าหลายหลายแสนองค์นะครับเพราะเราดูมานานมากครับนะครับ นะครับดูการเปลี่ยนแปลงครับด้านข้างครับ นี่ครับเป็นธรรมชาติครับ นี่คือด้านหลังครับ พระองค์นี้มีลานมีร้าวนะครับ มียิ่งลานยิ่งร้าวยิ่งดูง่ายครับเพราะว่าถ้าเป็นพระสมเด็จคลังของแท้ลานร้าวนะครับเขาจะมีการงอกตัวนะครับนี่ครับขาวๆพวกนี้ก็คือพวกแคลไซต์คราบปูนนะครับแคลไซต์นะครับ เห็นไหมครับเขาจะมีลานร้าวเขาจะมีแคลไซต์ตกผลึกนะครับงอกตัวนะครับอย่างนี้ครับเห็นไหมครับทุกจุดครับเห็นไหมครับทุกจุดก็จะมีครับเห็นไหมครับเขาจะมีการตกผลึกของการซ่อมตัวของแคลไซต์นะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับยิ่งแตกยิ่งลานยิ่งร้าวยิ่งดูง่ายครับนี่ครับนี่ครับจะขึ้นแคลไซต์ทับถมหมดนะครับนี่คือหลักวิธีดูกันพระสมเด็จระฆังวิธีดูกันดูง่ายครับยิ่งลานยิ่งร้าวยิ่งดูง่ายนะครับและจะมีหลายสีครับสีของน้ำว่านของพวกตกผลึกของพวกระเหิดของมวลสารที่มีส่วนผสมของน้ำนะครับออกมาตกผลึกนะครับแล้วก็มีน้ำมันตังอิ้วนะครับดูครับนี่ครับดูกันครับ สวยงามครับนี่เรายังไม่สโคปให้ดูนะครับเราให้ดูภาพรวมนะครับ ดูภาพรวมนะครับ นี่ครับ ทั้งนั้นเลยครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับดูครับนี่ครับ นี่ครับทีนี้เราจะสโคปดูครับเนื้อพวกนี้ครับในนี้เขาจะมีส่วนผสมของแคลไซต์นะครับซึมเข้ามาอยู่เนี่ยเขาจะซึมหาด้วยกันนะครับซึมหากันนะครับแล้วจะมีแตกลายสังคโลกเล็กๆๆๆในนี้ครับเห็นไหมครับ จะมีแตกลายสังคโลกเล็กๆๆๆนะครับพวกนี้ คือเกิดจากธรรมชาติครับเล็กละเอียดมีใหญ่มีเล็กมีนะครับมีหลายๆรูปแบบนะครับพวกนี้ครับนี่เกิดจากธรรมชาตินะครับนี่เกิดจากธรรมชาติพื้นฐานการดูง่ายครับวิธีการดูของเก่าโบราณนะครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้คือตรงนี้เขาหลุดออกไปครับนี่นะครับเขาเนื้อพระเขาหลุดออกไปคือเขาเป็นพวกกล้วยครับกล้วยพอหลุดออกไปเสร็จเขาจะมีขาวๆไหมครับขาวๆขึ้นใหม่ครับเนี่ยคือแคลไซต์ทับถมนะครับเขายังขึ้นไม่ได้เยอะแต่ตรงนี้เขาขึ้นเยอะแล้วครับเขาจะแข็งแล้วครับนี่ขึ้นได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะสโคปให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับว่าดูการเสื่อมสภาพของเนื้อและเปลี่ยนแปลงการเวลามากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่ครับดูครับ ไหมครับจะมีผ้าเขาหลุดลุ่ยออกไปทิ้งเป็นหลุมนะครับไหมครับแล้วก็จะมีแคลไซต์ครับดูครับขึ้นใหม่ขึ้นเก่าเราจะรู้นะครับ ต่อไปนี้เขาก็จะงอกขึ้นมาทับถมนะครับไหมครับเขาจะดูสีไว้เป็นเอกลักษณ์ดูสีครับนี่คือขึ้นใหม่ครับเห็นไหมครับเป็นเม็ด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 นะครับพอเป็นเม็ดเม็ดเสร็จแล้วข้างล่างนี่เขาก็ขึ้นนานมานานแล้วครับเขาก็แข็งเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเทานะครับไหมครับนี่ครับนี่คือแล้วต่อมาก็จะสูงกว่าผิวนะครับเขาจะนูนขึ้นมาแล้วพวกเล็กๆพวกนี้ก็จะกลายเป็นสีพวกนี้ครับตรงนี้ครับเขาจะเป็นขุยๆเป็นบุนๆครับเป็นเล็กๆขึ้นมาครับเต็มไปหมดนะครับนี่คือการจับตัวของแคลไซต์นะครับนี่คือพื้นฐานการดูนะครับ เดี๋ยวสโคปให้ดูครับจะได้เห็นกันชัดๆนะ นะครับ นี่ครับพื้นฐานการดูไว้นะครับนี่ครับจะได้เป็นกันนะครับเพราะว่าบางคนว่าเป็นเม็ดหินเม็ดไหลนะครับเพราะว่าท่านมีกล้องเล็กๆมันก็จะมองไม่รู้ครับนะครับ นะครับเห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์นะครับ ทีนี้เราดูจุดอื่นอีกครับนะครับอันนี้ นะครับอันนี้ก็ปิดแล้วนะครับอันนี้ก็ปิดแล้วยังปิดนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อพระก็จะมีการเสื่อมสภาพหมดนะครับทั้งองค์นะครับองค์นี้ครับนี่คือจะดูง่ายครับ ดูแล้วก็จะมีดูแคลไซต์นี่ครับมีแคลไซต์ใหม่ครับส่วนมากเราดูกันจะมีแต่แคลไซต์แบบนี้ครับแบบนี้ครับนี่ครับนะครับที่เจอกันครับแบบนี้ครับ นี่ครับแคลไซต์ปวกปืนปวกหอยนะครับ นะครับแล้วมีสีเยอะๆนะครับเม็ดจุดๆพวกนี้ครับคือพวกนี้พวก ผงอัญมณีครับเล็กๆพวกนี้ครับ ผงพวกผง พวกพลอยเนื้ออ่อนนะครับพลอยเนื้ออ่อนเนื้อพลอยเนื้อแก่นะครับแล้วก็เป็นพวกหยกนะครับเศษผงเล็กๆที่ท่านจีรนัยสร้างพระตั้งแต่ 2401 นะครับมาถึงพ.ศ. 2411 นะครับคือในยุคนั้นเขา เจียระไนเรื่อง อัญมณีพลอยมาประดิษฐ์ประดอยในวัดวาอารามในพระแล้วก็เป็นพระที่สร้างในวังหน้านะครับ เศษที่เหลือเขาก็เอามาผสมในพระสมเด็จคลังนะครับ ไม่แต่เป็นพวกทองพวกทองพวกเศษทองพวกนี้ครับนะครับจะมีเศษทองนะครับเล็กๆน้อยๆครับนี่ครับเศษผงทองพวกนี้ครับนี่ครับ สีทองครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่คือแคลไซต์นะครับพวกนี้คือแคลไซต์นะครับแคลไซต์นะครับเห็นไหมครับพวกเศษพวกอัญมณีพวกพลอยเนื้อแก่เนื้ออ่อนนะครับแล้วเป็นหยกด้วยนะครับเขาก็เอามาผสมนะครับ คือเศษพวกนี้จะอยู่พระยุคสร้าง2408นี่จะมีเยอะนะครับแล้วต่อไปก็2404แล้วก็2414นะครับจะมีพวกเศษพวกนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่คือแคลไซต์ครับดูครับเขาตกผลึกนะครับนี่ครับเห็นรู้ครับงอกแล้วงอกอีกครับ งอกหลายๆงอกแล้วตกผลึกไปเรื่อยครับไหมครับเขาจะไม่สม่ำเสมอหรอกครับนะครับเพราะเขายัง งอกยังไม่อยู่ตัวนะครับ เขาก็จะงอกไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ครับงอกไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือแคลไซต์แท้ๆเป็นอย่างนี้นะครับยิ่งพระยิ่งมีการเสื่อมสภาพยิ่งดูง่ายครับยิ่งดูง่ายนะครับเพราะเขาจะมีการงอกตัวตรงจุดเขาจะมีจุดว่างที่ว่าจุดที่เป็นรอยเว้ารอยหลุมนะครับเขาจะขึ้นได้เยอะครับนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับแคลไซต์ก็จะมีสูงมีต่ำนะครับนี่วิธีการดูพระนะครับมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือพระปูนเปลือกหอยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยขึ้นสวยงามครับแล้วมีเม็ด ไอ้พวกส่วนผสมของพระนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเราผมพยายามดูครับให้ดูท่านเห็นไหมครับเขาจะไปไม่ไปแบบคือจะสูงต่ำไปเรื่อยๆครับเขาจะเป็นขึ้นตามของแรงของไอของโน้มถ่วงของไอแคลไซต์ครับเขาจะไป ไม่มีจุดหมายครับคืองอกไปเรื่อยๆครับ ถ้าเป็นวงหลุมเป็นหลุมเขาจะอยู่ในหลุมนะครับ นี่ครับค่อยเสื่อมสภาพดูครับ ครับนี่พวกมวลสารครับ โอ้นี่จัดว่าสวยครับ นี่ครับสวยงามดูแคลไซต์ครับท่านดูแคลไซต์ครับตกผนึกทับถมหมดแล้วครับ เห็นไหมครับทับถมอยู่ ในมวลสารแทบมองไม่เห็นแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยครับนี่คือแคลไซต์ขึ้นใหม่ขึ้นเก่านะครับ ถึงบอกว่าพระองค์นี้จัดว่าสวยมากครับ สวยในคนเล่นของเก่าเขาจะจัดแบบนี้ครับคือเก่าก่อนธรรมชาติกินตัวธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเห็นครับดูมวลสารครับดูแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับ ดูครับอันนี้ขึ้นทับถมข้างบนอีกนะครับเห็นไหมครับนะครับนี่คือเกิดจากธรรมชาติท่านดูไว้นะครับ คือภาพผมทำไมผมกล้าส่งไป ทุกสถานที่เพราะภาพผมถ้าเป็นพระที่เขาเล่นกันจริงๆนะครับคือเป็นของที่เล่นของเก่าเขาจะรู้เข้าใจว่าพระนี่คือเก่าจริงๆนะครับดูครับเขาจะผสมผสานเป็นเนื้อเดียวเห็นไหมครับเห็นไหมครับดูครับ เนี่ย พวกแคลไซต์กับพวกน้ำว่านนะครับพวกน้ำว่านที่ระเหิดออกมาจากเนื้อพระกับแคลไซต์จะผสมผสานกันแบบนี้ครับ นี่คือการผสมผสานกันเป็นเนื้อเดียวนะครับเขาจะไม่แยกเป็นแผ่นนะครับเขาจะรวมเป็นเนื้อเดียวคือระเหิดขึ้นมาตกผนึกร่วมกันแล้วซึมหากันนะครับก็กลายเป็นเนื้อเดียวกันเห็นไหมครับดูครับ แล้วก็จะผุดอยู่ในเนื้อครับนี่ครับส่วนที่ผุดได้ก็ผุดขึ้นมานะครับนี่คือการขยายนะครับนี่วิธีพื้นฐานการดูแคลไซต์แล้วก็ดูการแบบเหมือนขี้ไคลครับเหมือนขี้ไคลเราครับเพราะในตัวเรามีน้ำเขาก็ผุดขึ้นมานะครับงอกขึ้นมาทับถมขึ้นมาเป็นขี้ไคลเหมือนกันครับนี่คือพื้นฐานการดูแบบธรรมชาตินะครับ มีลานมีราวมีลานครับเพราะยุคนี้2408เขาพัฒนาการส่วนผสมของปูนจากน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งมาเป็นน้ำมันตังอิ้วนะครับยังไม่ลงตัวนะครับ นะครับดูกันซึมนะครับดูครับ นี่ครับดูไว้ครับดูเขาผสมผสานกันนะครับเขาต้องผสมผสานเป็นแบบนี้นะครับนี่คือแคลไซต์ผสมกับ คราบความชื้นที่ระเหิดออกมาจากเนื้อพระผสมผสานกันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเป็นลักษณะนี้ครับ คือแล้วก็จับอยู่ในเนื้อพระครับเป็นรากอยู่ในเนื้อนะครับไม่ใช่เอาน้ำยาไปล้างก็ไม่มีออกครับก็คือเขาจะติดอยู่ด้านในเนื้อครับนะครับคือเขาผสมผสานเป็นเนื้อกับเนื้อพระนะครับ ดูครับ จะมีลานล้าวแบบนี้นะครับเพราะช่วง 2408 พัฒนาครับพัฒนาเนื้อพระนะครับ แล้วก็มีเศษพระกำแพงนะครับแล้วก็มีพวกเนี่ย อะไรขาวๆนี่ครับเหล็กไหลเงินยวงที่เขาเรียกกันครับเหล็กไหลเงินยวงไหมครับ นี่ครับ เนี่ยเหล็กไหลเงินยวงนะครับก็มีผงวิเศษผงไอ้นี่ครับ ผงอัญมณีนะครับ เนี่ยเขาปิดหลุมนะครับเนี่ยปิดหลุมเนี่ยเขาปิดหลุมครับอันนี้ก็ปิดหลุมครับเห็นไหมครับ สวยมากครับองค์นี้จัดว่าสวยครับ เพราะว่าเขาก่อนเห็นเนื้อในครับเนื้อในเขาก็เปลี่ยนแปลงให้เห็นหมดเลยครับไหมครับเขาเปลี่ยนแปลงเนื้อในหมดเลยครับไหมครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครับเห็นไหมครับเขาตกผนึกนะครับไหมครับคือแคลไซต์จับตัวเห็นไหมครับจับตัวปิดหลุมเนี่ยหลุมปิดนะครับปิดไม่หมดเนี่ยครับแคลไซต์เนี่ยครับเห็นไหมครับเขายังปิดไม่หมดเขาก็จับก้อนไปเรื่อยๆครับเนี่ย เขาก็พยายามปิดให้หมดนะครับเขาก็ยังปิดไม่หมดนี่ครับเห็นไหมครับพื้นฐานด้วยตาดูด้วยตาเปล่าอ้างอิงด้วยตานี่ครับนี่คือการรวมตัวของแคลไซต์แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับคือรวมตัวเป็นเม็ดๆๆๆจับตัวแล้วก็เป็นปื้นอย่างนี้ครับอย่างวิธีการดูครับเนี่ยนี่ครับวิธีการดูนะครับเขาจะไม่เหมือนผ้าที่ทำลอกเลียนแบบเขาจะเป็น น้ำสาวข้าวน้ำต้มข้าวนะครับน้ำต้มข้าวแล้วก็เอาไปผ้าไปจุ่มไว้เราหมักไว้แล้วก็คือเอาไปตากแห้งแล้วก็เอาใบตองแห้งถูนะครับแล้วก็จะมีแคลไซต์เขาจะเสมอนะครับเขาจะเสมอคล้ายๆแบบนี้ครับคล้ายๆแบบนี้ครับแต่ว่าของเขาจะไม่เหลือบแบบนี้ครับจะไม่เป็นอย่างนี้เขาจะเหลือบเป็นเม็ดๆๆๆครับคนละอย่างกันนะครับนั่นคือแคลไซต์เทียมนะครับที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับคือใช้น้ำต้มข้าวต้มเสาน้ำสาวข้าวครับ นะครับคือน้ำข้าวต้มนะครับ นี่ของแท้จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับเขาจะอยู่ในเนื้อซึมมันขึ้นมาผุดออกมาจากนี่ครับนี่แคลไซต์แท้เป็นอย่างนี้ครับดูไว้ครับ เขามีหลายอย่างนะครับนี่แคลไซต์แท้นะครับ นี่อย่างบางครับอย่างบางนะครับเห็นไหมครับมีทั้งขาวมีทั้งหลายสีเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ครับนี่คือผุดขึ้นมาครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ เห็นด้านหลังดูครับนี่แตกลายสังคโลกครับนี่คือของโบราณจะขึ้นธรรมชาติเป็นแบบนี้ครับนี่ลายสังคโลกดูไว้นะครับ นี่คือเป็นเกิดจากธรรมชาตินะครับ เพราะว่าด้วยฝีมนุษย์จะทำยากครับเพราะเขาขึ้นแบบธรรมชาติแล้วเขาไม่ได้ขึ้นทั้งองค์นะครับเขาขึ้นแค่จุดนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับดูเขาขึ้นแค่จุดตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ถ้าเราเขาเผาก็ต้องขึ้นทั้งหมดนะครับนี่ขึ้นไม่หมดนะครับ แล้วสีก็ไม่เหมือนกันด้วยครับเห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับดูกันแตกครับ ขึ้นไม่เหมือนกันนะครับดูไว้นะครับนี่คือหลักธรรมชาติเขาจะขึ้นไม่เหมือนกันสีก็ไม่มีเหมือนกันครับถ้าอยู่ในองค์พระครับจะไม่เหมือนกันนะครับดูกันหลุดลุ่ยไม่เหมือนกันครับเห็นไหมครับยุ่ยนะครับดูครับ นี่คือหลักธรรมชาตินะครับ นี่ก็คืออะไรครับนี่คือเป็นเศษพระเก่านะครับ โอ้เศษพระกำแพงครับแม่ครับโอ้โหสวยงามครับแม่ครับยุ่ยหมดนะครับดูลักษณะท่านดูไว้ครับถ้าท่านไม่เคยเห็นเศษพระกำแพงชัดเจนอย่างนี้ท่านดูไว้ครับนี่คือเศษพระกำแพงก็จะยุ่ยนะครับจะยุ่ยเพราะทำไมยุ่ยเพราะดินเขาการเวลา700ถึง800 ปีพระกำแพงพระซุ้มกอพระที่อยู่ในเป็นพระกำแพงพระซุ้มกอครับหรือเป็นมีหลายๆพิมพ์นะครับท่านก็เลยนำมาแล้วมาบดมาตำเสร็จก็ ผสมเข้ากับพระสุรคังนะครับแล้วก็เป็นพระกำแพงพระซุ้มกอนี่เป็นพระที่มีพุทธคุณในด้านเมตตามหานิยมนะครับ มีกูไว้ไม่จนนะครับเพราะท่านได้นำมาแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่กับพันนะครับ แล้วท่านก็นำมาผสมนะครับแล้วก็ตำมาส่วนผสมรวมกันนะครับเห็นไหมครับเนื้อพระจะยุ่ยนะครับแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงการเวลาของแคลไซต์นะครับอยู่ในเนื้อพระเพราะในพระซุ้มกอก็งอกอยู่แล้วครับเขาจะงอกอยู่ในเนื้อพระนะครับแล้วก็จะมีแคลไซต์ของสมเด็จพระคังงอกทับอีกทีนะครับแล้วก็จะมีการจ้ำๆพวกจ้ำๆพวกนี้ครับก็คือจะพวกนี้ครับก็คือเป็นพวกแร่ดอกมะขามที่อยู่ในเนื้อพระนะครับนี่คือ หลักวิธีสูตรวิธีดูกันง่ายๆครับดูแบบบ้านๆครับเราดูแบบบ้านๆครับแค่เรารู้ว่าพระซุ้มกอเป็นเนื้อละเอียดเนื้อผงเนื้อละเอียดนะครับเนื้อดินใจการเมืองที่เนื้อละเอียดแล้วก็เอามาตำมาบดมากองนะครับกับไอ้ว่านนะครับว่านเกสรนะครับ แล้วก็ มาตำ มาคลุกเคล้าได้ที่ก็มากดลงบล็อกไม้พิมพ์แล้วก็ไปผึ่งเสร็จก็ไปเอาไปเผานะครับ แล้วเก่ามาจะเป็นยังไงนะครับเราจะรู้ทันทีครับเพราะพระเนื้อละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ แล้วในเนื้อจะมีแร่น้ำมะขามนะครับ นี่ครับดูไว้ครับ นี่คือด้านหลังนะครับเห็นไหมครับไม่มีเหมือนกันครับเห็นไหมครับแล้วก็ไม่ใช่สีด้วยนะครับ ไม่ใช่สีมาทานะครับคือเกิดจากธรรมชาตินะครับเราเป็นชั้นล่างชั้นบนนะครับมีหลายหลายชั้นนะครับคือข้างบนฟิล์มด้านบนนี่คือเป็นผงแคลไซต์นะครับแคลไซต์ด้านล่างคือเนื้อพระนะครับที่เขาแตกนะครับคือแตกลายสังกะโลกนะครับนี่ครับ นะครับมีดูครับมีหลายแบบครับมีสูงมีต่ำไม่เสมอกันนะครับดูไว้ครับเขาไม่เสมอกันนะครับ อันนี้สูงกว่านะครับสูงกว่าผิวนี้นะครับนี่คือขอบนะครับสูงกว่านะครับ แล้วเขามีลานล้างเขาก็ซ่อมไหมครับอย่าซ่อม ไหมครับซ่อมเป็นลานนะครับคือเป็นที่มีรอยวิ่งเป็นอะไรก็ซ่อมไปหมดนะครับนี่ครับซ่อมเนี่ยก็ซ่อมไปหมดนะครับเห็นไหมครับซ่อมหมดเลยครับ นะครับ คือนี่คือพื้นฐานการดูครับคือถ้าปูนเปลือกหอยแท้ต้องซ่อมแบบนี้เลยครับนี่ครับ นะครับ เราสโคปให้ดูนะครับ วิ่งไปหมดไปตรงไหนก็ซ่อมหมดนะครับอันนี้ก็ปิดรูเลยนะครับแต่ว่ากล้องสโคปเราทะลุเข้าไปได้ครับเห็นไหมครับคือนี่เขาปิดแล้วแต่ว่าอีกไม่นานเขาจะขึ้นเป็นแบบนี้ครับ เขาก็จะขึ้นสูงแบบนี้ครับนี่ครับต่อไปหลุมนี้ครับอันนี้หลุมนี้เขาปิดแล้วแต่ตอนนี้ก็ปิดยังไม่คือปิดแล้วแต่ยังไม่สูงนะครับ คือยัง อันนี้ก็ปิดแล้วนะครับนี่ครับปิดหลุมนะครับ เนี่ยพื้นฐานกันดูครับดูแบบนี้คุณไปดูแบบนี้แล้วถ้าคุณดูได้แบบนี้พระคุณมีแบบนี้คุณไปเช็คที่ไหนก็ผ่านหมดครับเพราะคือ พระที่เกิดที่สร้างด้วยปูนเปลือกหอยกับปูนหินภูเขาก็จะขึ้นแบบนี้ครับขึ้นแบบนี้หมดครับ เดี๋ยวดูครับ สีสันมีหลายรูปแบบนะครับแล้วแต่การเวลาส่วนผสมและอากาศนะครับขึ้นไม่เหมือนกันแล้วก็น้ำว่านนะครับที่ผสมเข้าไป นะครับไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผ้าเขาจะออกมาฉ่ำมาสวยมาใสมาสะอาดนะครับดูครับนี่คือแคลไซต์นะครับ เขาขึ้นมากับขึ้นกับคราบน้ำว่านด้วยครับนะครับขึ้นวิ่งนะครับดูครับ เป็นลักษณะธรรมชาติครับนี่คือการซ่อมตัวนะครับ ไม่ใช่เคมีนะครับดูแคลไซต์ พออายุมากๆ 200-300 ปีก็จะเป็นสีเทาครับบวมขึ้นมาสูงขึ้นมานะครับ นี่ครับนี่คือแคลไซต์ปิดหมดแล้วครับ ปิดเรียบร้อยหมดแล้วครับเป็นรางน้ำไปแล้วครับเป็นถ้าดูไกลๆก็เหมือนคลองน้ำแม่น้ำนะครับ นี่ครับ ปิดหมดแล้วครับดู นี่ครับเห็นไหมครับพอเขาปิดมากๆเขาอายุมากแล้วเขาขึ้นนานๆเขาจะเป็นลักษณะขึ้นกับเปลี่ยนแปลงกายภาพสูงกว่า คลองที่ลอยลานลอยล้าวนะครับ เป็นหลักธรรมชาตินะครับถ้าเรามีกล้องสโคปเราจะไม่เห็นครับกล้องเล็กๆเราก็จะเห็นว่าเป็นอะไรนะครับนี่ครับนี่เขาปิดหมดแล้วครับ แล้วพวกนี้ไม่ใช่เป็นพวกเม็ดพลาสติกมีไม่ใช่สีไม่ใช่พวกกาวนะครับพวกนี้แคลไซต์ครับเราสามารถแกะออกมาแล้วมาตรวจสอบนะครับตรวจสอบแบบนี้มีเครื่องตรวจสอบครับจะเป็นเห็นไหมครับเขาจะเป็นชั้นๆวุ้นๆนะครับเป็นหลายๆมิตินะครับเพราะว่าเขาเป็นเล็กๆๆๆแล้วเขาพอก็ซึมหากันได้เขาจะซึมแล้วก็จะพอ อนาคตเขาจะเรียบนะครับ แล้วก็จะเป็นสีเทานะครับนี่คือแคลไซต์อันนี้เขาปิดหลุมนะครับ นี่พื้นฐานการดูง่ายๆครับดูแบบง่ายๆครับดูแบบบ้านๆถ้าเรารู้จักหลักธรรมชาติเขาสร้างขึ้นมามีอะไรส่วนผสมอะไรแล้วเก่าแล้วจะเป็นยังไงเราต้องดูตรงนั้นแค่นั้นนะครับ มีส่วนผสมคืออะไรแล้วการเวลาอายุเท่าไหร่ แล้วเขา ของที่เสื่อมสภาพแล้วเก่าแล้วเขาจะเกิดแบบไหนนั่นแหละครับเราดูตอนปลายอย่างนี้แหละครับจบเลยครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับดูขึ้นเต็มไปหมดนะครับเห็นไหมครับดูเต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยคือเป็นหลุมเป็นบ่อก็ขึ้นอย่างนี้ครับ นี่ครับดูครับ นี่คือแคลไซต์แท้อย่างนี้ครับนี่คือการเวลาอายุ150กว่าปีนะครับแต่ถ้าอายุไม่ถึง150ปีแค่ถ้าพระวังหลวงสร้าง150สร้างปีพ.ศ. 2451คืออายุ116ปีจะไม่ได้ขึ้นไม่ได้แบบนี้นะครับ ผมดูมาเยอะเลยครับมันจะขึ้นไม่ได้ขนาดนี้ครับ เขาจะขึ้นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเกล็ดธรรมดานะครับ คือการเวลาครับคือเป็นผ้าแท้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าไม่ทันหลวงปู่โตหลวงปู่สุขหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่ เอี่ยมวัดหนังหลวงปู่สุขหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับคือไม่ทันหลวงปู่โตนะครับแต่ถ้าอย่างนี้หลวงปู่โตปลุกเสกครับนะครับท่านต้องดูให้ดีนะครับเพราะพระสุขังสร้างมาเยอะครับใช้บล็อกแม่พิมพ์ใช้พิมพ์เดิมแล้วก็แกะแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ ทุกอย่างดีหมดครับใช้มวลสารเก่านะครับแล้วก็แต่ปลุกเสกแต่ว่า คนปลุกเสกไม่เหมือนกันนะครับถือว่าดีหมดครับดีหมดนะครับ แต่เราถ้าสำหรับเราจะเล่นจะแยกว่าผู้ใดปลุกเสกผู้ใดเป็นผู้สร้างแล้วปลุกเสกแล้วแกะแม่พิมพ์คือใครนะครับเราต้องแยกถ้าแยกเราต้องรู้หมดนะครับ เห็นไหมครับเขาจะเป็นอย่างนี้ครับเขาจะไม่เหมือนพวกเม็ดพลาสติกนะครับเห็นไหมครับเขาจะเป็นคือแคลไซต์ตกผลึกแบบนี้ครับเห็นไหมครับเขาจะไม่เรียบนะครับเห็นไหมครับ นะครับนี่คือแคลไซต์แท้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เอาน้ำยา มาแต้มมาหยอดไว้นะครับเขาเกิดจากธรรมชาตินะครับสามารถตรวจสอบได้ครับ นี่ครับแคลไซต์ครับเห็นไหมครับ นะครับเดี๋ยวนี้มีเม็ดพลาสติกสีแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้มีแล้วนะครับของลอกเลียนแบบนะครับ ต้องระวังนะครับเห็นไหมครับพอเขารู้แล้วแต่ตั้งแต่มีกล้องแบบนี้ออกมาเขาก็ต้องออกทำสีเหมือนครับว่าสีพลาสติกสีแบบนี้มันมีอยู่แล้วครับทำได้อยู่แล้วครับ นี่คือแคลไซต์แท้เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ แต่ถ้าของแท้ของเม็ดพลาสติกมันจะเรียบครับมันจะเรียบส่องเข้าไปมันจะไม่ขึ้นขุยอย่างนี้ครับมันจะเรียบไปเลยครับมันจะไม่มีการขึ้นใหม่ขึ้นเก่าไม่มีมันจะคือเสมอเลยครับมันเสมอนะคือเสมอแล้วก็จบเลยครับแล้วก็สีก็จะมี ส่องเข้าไปก็จะทึบเหมือนกันครับทึบเหมือนกันนะครับเพราะวันนี้มีคนเอามาให้เช็คก็ ต้องตกลงกันต้องเอาของต้องมีการถกเถียงกันนะครับจะได้รู้เพราะทำได้เหมือนมากครับ สุดแล้วลงตัวแล้วว่าเป็นของลอกเลียนแบบนะครับ นี่คือของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ